ตะกี้เฮามีความเชื่อเนาะ แม่นบ่ล่ะ ไล่ลงมาเลย แต่พระพุทธเจ้า พระปัจเจก พระอรหันต์ พระอันนั้น พระอันนี้ก็ซ่างปกป้อง บ่ เพิ่นบ่ปกป้องคุ้มครองไผดอก เฮาต่างหากจะต้องปกป้องคุ้มครองตัวเอง สิไปกล่าวอีหยังกับคนไปเอา ถือเอาผี หยังเวสสุวรรณบ่ หรืออีหยังพญาหยังก็ซ่างแม่งดอก เนาะ เอิ้นว่าถือผีเบิดนั่นแหละพวกนั้นน่ะ ถือผีเบิด ปู่ตงปู่ตาหอเจ้าบ้านของเฮานี่ก็ซ่างผีเบิด จักบ่ล่ะ ซ้ำลงไปอีกก็เก่าอีก ถือเอาสัตว์เดรัจฉานวะนี่เนาะ แม่นบ่ล่ะ งู พญานาคจังซี่นี่ สัตว์เดรัจฉาน อีเกียไปจังซี่นี่ เห็นบ่ เขาเฮ็ดอีเกียขึ้นมาอยู่ เกียดังวี มีแข้วพร้อมเด้ <laughs> แดร็กคูล่า เห็นบ่ <laughs> โอ้ย อีเกีย มันเป็นจั่งซั้น นั่นแหละ คิดว่าจั่งซั้นล่ะ สิมาปกป้องคุ้มครองของได้ ถือเอางู ถือเอาอีเกียจังซี่เนาะ ถือเอานกจังซี่นะ ถือเอาต้นไม้ ว่านกันปอบจังซี่ โอ้ย กินผักหอมยังสิดีกว่าอีก จักว่าล่ะ <laughs> จั่งซั้นแล้ว ต้นไม้มงคล ต้นไม้หาเงินให้ก็มี ว่านเงิน ว่านทอง ยายนวลเจ้าปลูกหลายอยู่บ่ ฮกบ่ <laughs> ฮกอยู่บ่ จั่งซั้นตั๊ว เพิ่นไปซูนก็บ่ได้เด้ จ่มให้เขาอีก โอ้ย ใส่ปุ๋ยหดน้ำว่าซั่น บ่ฮู้จักบ่ เจ้าของแล่นผบ ผบ ไปหาขายน้ำอยู่นั่นน่ะ นั่นเด้ หม่องเจ้าได้เงิน มันบ่แม่นพวกนั้นเด้มาเฮ็ดให้เจ้าได้เนาะ แม่นบ่ล่ะ ต้นคูน ต้นยอจังซี้แหม ก็ต้นไม้ธรรมดานี่แหละ อันใดมันเป็นประโยชน์ในทางอยากรักษาโรค หรือว่าอันใดต้นไม้ใดที่มันเป็นประโยชน์ในทางการทำบ้านเรือนที่อยู่อาศัย ก็เฮ็ดไปตามนั้นตั๊ว มันมีดอกต้นไม้มงคล พระพุทธเจ้าเพิ่นแสดงไว้ในมงคล 38 บ่มีจักอย่างเลยอันที่เป็นวัตถุ งาช้าง แข้วช้างบ่ จังซี่แล้ว จะเอาเดรัจฉานบ่มาคุ้มครองของ ก็มันตายได้จั่งใดของมัน อยากว่าล่ะ ก็ไปฆ่าไปตัดเอาของมันเด้ จั่งซั้น แล้วเน้นหนัก หันเข้ามาเบิ่งเจ้าของโลด ไผก็ดีนะ หันเข้ามาเบิ่งคักๆ ตัวเฮาเองได้ปกป้องคุ้มครองเฮาเอง บ่แม่นผู้อื่นเด้ นั่นแหละ คนที่เข้าใจว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งอื่นสิ่งใด ปกป้องคุ้มครองได้ คนผู้นั้นหลงเต็มที่ จักบ่ เป็นความหลอกลวงตัวเอง คำว่าหลงนี่คือมันบ่ฮู้เมื่อเลยเด้ว่ามันผิดหรือมันถูก มันสิเข้าใจถูกนะ ว่าสิ่งเหล่านั้นที่ปกป้องคุ้มครอง ปล่อยวางยากคือหยังเด้ ว่าธรรมดาเด้ ปล่อยวางยากคือหยัง มันสิไปผูกพันยึดมั่นอะไรอยู่ในหั่น ถ้าได้ยินฟังธรรม มันสิขัดใจมันซะก่อนตอนนี้ ขัดใจ แต่ว่าคุ้มครองบ่ได้คือจั่งซั้นจั่งซี้ กะสูเป็นผู้คุ้มครองตัวเอง ธรรมะคำสอนของเพิ่นต่างหาก นี่สิปกป้องคุ้มครองเฮาก็คือโตเฮาเองเด้ เป็นผู้เฮ็ดเอง แต่กรรมมันแก้กันได้ เฮาบ่ฮอดพี้ดอก แต่พระพุทธเจ้าองค์ใดถีบเฮาเข้านิพพานเบิดแล้ว เข้าใจบ่ล่ะ นี่มันแก้บ่ได้ ปัญญามันเอาให้กันบ่ได้เด้ แม่นบ่ล่ะ คือความจำนี่แหละ เอ้า ตอนนี้เฮาจำมันท่องบทกรณีได้จังซี่ เอ้า เดให้ผู้นี้มันได้อยู่บ่ ก็บ่ได้ เจ้าของต้องไปเพียรพยายามในการท่องจำของเจ้าของเองเด้ แม่นบ่ล่ะ ไปจั่งซั้นแล้ว มันจะแม่นบ่ล่ะเนาะ บ่จักหยังจักคน <laughs> จั่งซั้น ต้นไม้ภูเขายังสิไปกันหยังผู้ใดได้ <coughs> เน้นหนักธรรมะพุทธเจ้า น้อมนำเข้ามากับประสบการณ์ชีวิตจริงของเจ้าของเองเด้อ น้อมเข้ามาคักๆโลด ว่าผู้ใดปกป้องคุ้มครองไผกันแน่ เจ้าของเองปกป้องคุ้มครองเจ้าของเอง เนี่ย คนที่เขาเจ้าร่ำรวยมา เขาเจ้าก็แสวงหาด้วยกายและวาจาของเขาเจ้าเด้ หัวใจเขาเจ้าคิดนึกไปแบบนี้แบบนี้ แต่ว่าหลายๆคนก็ยังไปเลื่อมเอาแนวอื่นเข้ามาอยู่นะ ทั้งเบิดนี่เฮาเอาบ่กลับมาเกิดอย่างเดียว เฮาบ่สนใจอย่างอื่น เข้าใจบ่ล่ะ ทำบุญมาทั้งเบิด ทำทานมาทั้งเบิด นิพพานอย่างเดียวเด้ บ่ว่าสิมาเกิดเป็นหยังอีก บ่ได้ว่าสิเฮ็ดให้เพื่อมันได้เป็นนั่นเป็นนี่เด้ มีหม่องสุดหม่องเดียว